ข้อ 7.4 กระบวนการผลิต ระบุกระบวนการผลิตที่กำหนดให้ทำในแหล่งภูมิศาสตร์ และอธิบายเหตุผลสำหรับการกำหนดกระบวนการผลิตในขอบเขตนั้น จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อที่ 7 จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคุณภาพ ชื่อเสียง คุณสมบัติ หรือคุณลักษณะของสินค้าที่ใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ในหัวข้อกระบวนการผลิตนี้นะครับ จะเป็นวิธีการกรอกรายละเอียดของกระบวนการและขั้นตอนการผลิตที่จำเป็นที่ส่งผลต่อลักษณะเฉพาะของสินค้า โดยต้องระบุรายละเอียดตามขั้นตอนจริง ตั้งแต่เริ่มต้นจนเป็นสินค้าเลยนะครับ มีรายละเอียดดังนี้ ข้อสังเกตกระบวนการผลิตของสินค้าเกษตรและสินค้าหัตถกรรม การเล่าถึงกระบวนการผลิตจะต่างกัน ต้องสังเกตดีๆนะครับ และต้องเขียนกระบวนการผลิตให้ครอบคลุมทุกรายการสินค้าที่กำหนดไว้ด้วย กรณีสินค้าเกษตร รายละเอียดอย่างน้อยที่ต้องมีข้อมูลคือ 1. ฤดูกาลที่เหมาะสมต่อการปลูก เช่น สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี หรือปลูกได้เฉพาะช่วง 2. ลักษณะพื้นที่ปลูก เช่น ปลูกได้ในพื้นที่แบบไถยกร่อง พื้นราบ เป็นต้น และเรื่องลักษณะดินที่เหมาะสมต่อการปลูก เช่น ต้องเป็นดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี เป็นต้น รวมถึงปัจจัยอื่น ๆ ที่เหมาะสมต่อการปลูก เช่น ปัจจัยของระดับความสูง ระดับความลาดเอียง ก็ให้กรอกรายละเอียดของข้อมูลส่วนนี้ด้วยนะครับ 3. ขั้นตอนการปลูก เช่น 3.1 การเตรียมดิน 3.2 การขุดหลุมปลูก ให้กรอกรายละเอียด เช่น ความลึกของหลุมปลูก ระยะห่างระหว่างแถว เป็นต้น 3.3 การปลูก เช่น การหยอดเมล็ดพันธุ์ การหว่าน การปักชำ การต่อกิ่ง เป็นต้น 3.4 การให้น้ำ ให้กรอกรายละเอียดของการรดน้ำที่เหมาะสมของแต่ละช่วงการเจริญเติบโต 3.5 การดูแลรักษา เช่น การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช การตัดแต่งกิ่ง เป็นต้น อย่างการใส่ปุ๋ย ก็ใส่ว่าปุ๋ยคอกก็ได้ โดยไม่ต้องใส่รายละเอียดสูตรของปุ๋ยคอกครับ 4. การเก็บเกี่ยว ให้กรอกรายละเอียดวิธีการเก็บเกี่ยว เช่น การขุด การตัด การเด็ด แรงงานคน หรือเครื่องจักร เป็นต้น 5. การเก็บรักษา ให้กรอกรายละเอียดการเก็บรักษา หลังการเก็บเกี่ยวก่อนถูกนำไปส่งผู้รับซื้อทันที เช่น เก็บในโรงเรือน หรือที่ร่ม เป็นต้น ขอย้ำนะครับ หากมีการยื่นขอรับความคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ในรายการสินค้าเกษตรที่เป็นการแปรรูปด้วย ให้กรอกรายละเอียดกระบวนการขั้นตอนการแปรรูปของสินค้าในส่วนนี้ด้วยนะครับ เช่น พริกไทยสด พริกไทยดำ พริกไทยป่น ก็ต้องใส่ขั้นตอนมาให้ครบทุกรายการสินค้านะครับ และหากมีกระบวนการผลิตที่พิเศษเฉพาะที่ส่งผลต่อสินค้า ก็สามารถกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้นะครับ กรณีสินค้าหัตถกรรม ประเภทเครื่องปั้นดินเผา ในการกรอกรายละเอียดเนื้อหาอย่างน้อยต้องมีข้อมูลคือ 1. การเตรียมวัตถุดิบ เช่น สินค้าเครื่องปั้นดินเผา ระบุแหล่งดินเหนียว ดินทราย น้ำเคลือบ เป็นต้น 2. การผลิต ให้ระบุกระบวนการในลำดับต่อมาเป็นขั้นตอน เช่น การบดดิน ร่อนดิน นวดดิน ขึ้นรูป ตกแต่ง ตากแห้ง จนเผาเครื่องปั้น เป็นต้นนะครับ กรณีสินค้าหัตถกรรมประเภทผ้านะครับ เนื้อหาอย่างน้อยต้องมีข้อมูลคือ ระบุแหล่งเส้นฝ้าย แหล่งเส้นไหม ต้องมาจากเขตพื้นที่อำเภอใด จังหวัดใด เป็นต้น หรือหากมีการเตรียมวัตถุดิบเอง ก็ให้กรอกรายละเอียดกระบวนการการปลูกหม่อน ถ้ามี การเลี้ยงไหม การสาวไหมหรือฝ้าย การปั่น การย้อม การทอ พอสังเขปด้วยนะครับ หากมีปัจจัยประกอบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแล้วทำให้สินค้าเกิดผลผลิตที่ดี ก็สามารถระบุเพิ่มเติมได้ครับ กระบวนการผลิตให้เน้นขั้นตอนหลักๆที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องลงทุกขั้นตอนหรือลงรายละเอียดที่เยอะเกินไป ย้ำนะครับ เน้นกระบวนการผลิตที่ส่งผลต่อคุณสมบัติของสินค้าหลักๆนะครับ และหากมีข้อมูลมากเกินกว่าช่องที่กำหนด สามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมครับ บริเวณด้านล่างขวามือในช่องของหัวข้อนั้นครับ และใช้ใบต่อที่เรียกว่าสช 12 แนบหลังสช 01 ได้เลยครับ การแนบเอกสารง่ายนิดเดียว แค่พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมในแบบสช 12 ครับ